ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเส้นทางของที่ดิน 22 ไร่นะคะ ที่คู้ยายหมีสนามชัยเขต อันนี้เป็นถนน2เลนที่เราเลยถนน4เลนเลยตลาดสนามชัยเขตมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงทางเข้าแล้ว ใกล้ถึงทางเข้าแล้วนะ เราผ่าน โรงเรียนสนามชัยเขตมานะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้า วัด สระไม้แดงนะ ตำบลคู้ยายหมีนะคะ เส้นทาง รอบด้านนี้ก็จะเป็นต้นยูคาและก็ต้นยางนะคะด้านหน้านู้นจะเป็นต้นยาง ถนนทางเข้าเป็น ทางลาดยางมะตอยค่ะ ก็กว้างถึง 6-8 เมตรเลยทีเดียว สวนยางข้างทางก็ร่มรื่นมากเลยนะคะ มองไม่ชัด สวนยางข้างทางร่มรื่นมาก ขับมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นทางแยกขวามือที่เป็นทางลาดยางเช่นเดียวกันนะ เราก็จะเลี้ยวเข้าไป นะคะ เราจะผ่านโค้งทางกำแพง สีนี้นะ สีเขียวๆเหลืองๆเนี่ยค่ะ เราจะผ่านโค้งนี้ไป เสร็จแล้วเราก็จะเห็นบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ที่ดินเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ตรงนี้เลยเลี้ยวขวาตรงนี้ ที่ดินของเราจะเลี้ยวขวา จะเป็นทาง ลูกรังเข้าไปประมาณ100 เมตร100 กว่าเมตรเท่านั้น ที่เห็นมีบ้านคน จากถนนลาดยางเข้ามานะคะ ก็ประมาณ100 เมตรกว่านิดๆนะคะ เข้ามาก็จะเป็น บ้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้นะ จะเป็นจุดเริ่มต้นของที่ดินนะคะ นี่ เริ่มตั้งแต่เสาอันนี้เลย นะคะ นี่เสา อันนี้ นะ ตอนนี้แบ่งที่ดินออกเป็นหลายส่วนค่ะ ปลูก อะไรหลายอย่าง ตอนนี้ก็เริ่มปลูกมันนะ ด้านหลังนู้นจะเป็นสวนยาง เราเข้าไปเป็นทางลูกรังนะ นี่ยังเป็นทางเข้าที่ดิน ทางจะมีสูงมีต่ำ นะคะ บางที่ก็ทำนา บางที่ก็เป็นบ่อ อยู่ฝั่งนี้นะ ด้านหลังสุดของที่ดินนะคะ จะเป็นสวนยางพาราทั้งหมดเลย อันนี้คือด้านหลังนะ จะสุดทางก็คือที่มีต้นมะพร้าวนู่นค่ะ สุดทาง จากสวนยางก็จะเป็น เหมือนจะเป็นที่ดินสูงนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินสูงที่ไม่ต้องปรับเลยสูงจากถนนอีก พอรถหลังกองไผ่ไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น บ่อน้ำเอาไว้ทำการเกษตรนะคะ แล้วก็ มีเหมือนเป็นกระต๊อบเล็กๆนะคะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ และถัดไปก็จะเป็นท้องนาค่ะ ที่เอาไว้ทำนานะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงข้าวหรือว่าลง นาทำนาเป็นอย่างเป็นจริงเป็นจังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงกอหญ้านั้นก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นท้องนานะ ตรงนู้นก็จะเป็นบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง นี่เป็นถนนที่ทางเข้าที่ดินนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังนะคะ บางส่วนด้วย <coughs> ตอนนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ ที่ดินทั้งหมด 22 ไร่กว่าๆอยู่ที่คู้ยายหมีนะคะ เหมาะสำหรับการซื้อไว้ลงทุนนะคะทำการเกษตร หรือเอาไว้เป็น ปลูกต้นกัญชา หรือจะทำอะไรที่เป็นธุรกิจก็ได้